เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จัก ด่าน 88 ที่ drop อลิสกับ Moon Fighter แล้วก็วิธี ที่ไม่ต้องใช้ตัวแทงแถวหน้า วิธีนี้ อาจจะจำเป็นต้องใช้ในด่านที่ 99 ที่มันโจมตีระยะประชิดระยะไกล โจมตีระยะประชิด แต่สเปซไปไกล อ่ะครับมาลองดูกันนะครับ เปิดกระชากกันเอ้ย แบบ2 เท่า ยังไม่พอ ก็เลยเอาตัววิ่งเร็วออกไปตัวหนึ่งหนึ่งดาว ใส่อลิสมาแทน ส่วนที่เหลือก็เป็นหน้าเดิม ลองดูกันเลย ด่านนี้เป็นด่านที่ใช้ เก็บอลิสกับ ไอ้นี่แหละ ลงบ่อยลงประจำ เพราะเป็นด่านเดียวที่ไม่ต้องเสียอะไรมาก นอกจากน้ำแข็งและตอนนี้ ธรรมดาเล่นบนแท็บเล็ตไม่ได้มาเล่นบนคอม เล่นบนแท็บเล็ตมันมีรายชื่อเพื่อนเล่นบนคอมไม่รู้เพื่อนหายไปไหน ก็จะเป็นต้องใช้น้ำแข็งในช่วงต้น เนี่ยมีเพื่อนเงี้ย ใครอะ มูนมาช่วยแล้วกัน แม่งเลย สงสัยต้อง re-login อีกรอบ การ88ช่วงแรก กดไล่ไปเลย กดไล่ยาวๆไปเลย มันไม่มีความซับซ้อนอะไรมันง่ายต่อการเข้าใจ พอแร่เต็มยังไม่ต้องรีบ พอแร่สักพัน กดเพื่อนออก กดแถวหลังมันยิง ถ้าแบบ hardcore จะประมาณนี้จะมากันเยอะเลย พอมาแก้ตัวแช่ซะ ยิง missile ส่งแถวหลังส่งเข้าไป แถวหน้าก่อนสักตัวหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะตั้งตัวกันไม่ได้ ขอแถวหน้าอีกตัวหนึ่ง น่าจะอยู่แล้วครับ เนี่ยช่วงแรกมันมาไม่เยอะแต่มันจะ ไอตัวพ่นไฟนี่แสบสุดยอด ตีสปายระยะใกล้ ตายหมดอะได้หนึ่งดาว ส่วนในตัว ตีนเตะเนี่ยเตะแรงเตะเร็วโอ้โห กวาดเรียบ ก็คือถ้าตั้งตัวไม่ได้ก็เสร็จ ก็ถึงต้องมีน้ำแข็งในช่วงแรกเพื่อในการตั้งตัว พอตั้งตัวได้ก็ไม่มีอะไรยากเพราะมันมาน้อย ใช้ตัวโจมตีเดี่ยวเยอะๆก็ได้ เพราะมันมาแต่ตัวเก่ง ไม่กี่ตัวเอง เนี่ยพยายามอย่าให้มันถึงตัว ก็ไม่ถึงแล้วละ เทคนิคนี้เราจะใช้ในด่าน 99 เพราะจะมีตัวโจมตีระยะใกล้เก่งๆขนาดนี้ มาเพียบเลือดมันจะน้อยแต่โอ้โหอัดทีก็ทั้งแถบ จบแล้ว นะครับโดยระยะยืนนะอลิส คาร่า เมฆแล้วก็ ซินดี้ แต่ก็ได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะ เป็นวันอังคารจะได้ 2% เพราะมันให้ค่าประสบการณ์2เท่า ส่วนวิธีเปิด ผมจะเล็งให้อลิสอยู่ประมาณตรงนี้ ก็อยู่ที่การมองของท่านจะมองเห็นหรือเปล่า พอมาแล้วกด ก็จะได้ไซมอน ความเร็วมันต่างกับในแท็บเล็ต อยากจะอวดเหมือนกันก็เห็นอยู่นะว่าได้เยอะ แต่เรานั่งเล็งนะ เล็งจนได้ แต่พอจะอวดแม่งก็เงี้ยหักหลัง อ่ะเดี๋ยวดูกันอีกรอบ ขายค่าน้ำแข็ง500ลงด่านก็ได้ตังค์คืนแหละ อ่ะโคนี่ เพื่อนโคนี่ คือถ้าใช้ตัวยันเลือดเยอะๆสัก2ตัวมันไม่ต้องเสียน้ำแข็งเลย ช่วงแรกเหมือนเดิมกดแร่ไปก่อน ถ้าคุณเลเวลประมาณผมหรือน้อยกว่านิดหน่อยมาได้เลย พอแร่เราเก็บได้ 1,000 มาใกล้ๆเราก็ส่งที่เด็ดเราออกไป ที่เด็ดเราไป แช่ซะ อันนี้คือใช้ชัวร์ๆนะครับ คือที่แรกก็กะไม่เอามันออกมาเลยแต่รู้สึกจะไม่ไหวเหมือนกัน เพราะช่วงแรกมันต้องตั้งตัวให้ได้ก่อน อย่างนี้น่าจะตั้งตัวได้แล้ว ที่แรกใส่มา3ตัวก็เอาอยู่นะ แต่แรกมันเหลือเยอะจนเสียดาย ก็เลยใส่สีแม่งเลย ดูการเดินสปีด ระยะยืน ของแต่ละตัวที่โจมตีไกล นี่ฮะน่ากลัวเนี่ยมาเร็วเลย หมดใจกันแหละ ถ้าอย่างนี้ก็เสร็จแล้วแหละ ดูระยะยืนอลิสก็เหมาะสมที่ยืนหน้าเพราะมันเลือดเยอะ แต่คาร่าเนี่ยมันต้องยืนหน้าเพราะสปาร์ต มันจะได้สมดุลกัน แต่สปาร์ตด้วยยืนไกลด้วยโอ้โหใครจะเล่นด้วย โกงสุดๆแถวสุดซินดี้หลังสุดแล้วก็เมฆ แล้วก็คาร่าแล้วก็อลิส ด้านหน้าถ้ามีมังกรด้วยมังกรจะยืนหน้าอลิสมานิดหนึ่ง ก่อนจะถึงแถวหน้าสุด แถวแทง ลุ้นกันอีกที อย่าล่วงนะ ไม่แม่นเลยวันนี้ <laughs> โอเคนะครับกระดาน 88 แนะนำให้มาล่าอลิสกันเล่นๆแล้วจะได้มูนไฟเตอร์4ดาวอีกแข่งหนึ่ง ได้จนเบื่อ ขอบคุณครับ